พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ
Eucerin Booster Serum
พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
สีดำ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อืม ฮะ
แกโลกมันกลมนะว่างไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ฝีมือคุณยายอยู่ดูดูมาก่อนมีสติเจ๊ตอนตีให้ดีก่อน
สารเลว
ก็อย่าไปเชื่อเขานะ
ไอเนี่ย
เลิกแฉได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
อยากคู่จิ้น
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงโซกับปีกับใบของอะตอมชนะกัน
มันก็เหมือนกับหมาที่โดน ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
เดบาเดเด พี่เบส พี่เบส แก เดี๋ยวพาไปกิน พา พา หนูจะพาไปกิน ขอบคุณ พุทธนาสนาสวัสดีตอนแรกครับท่าทางด้านมีคติผู้ให้ผู้ยอมตีไว้ได้เลยนะครับ และปิดท้ายวันนี้นะครับ
วันนี้ครับไปกันที่สหรัฐนะครับไปดูขบวนรถไฟที่ตกแต่งในธีมเทศกาลคริสต์มาสครับมีการประดับประดาด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี หลากสี พร้อมกับมีภาพของซันตาคลอสเอลฟ์แล้วก็สัญลักษณ์อื่นๆของเทศกาลคริสต์มาสครับนอกจากนี้ยังมีการแสดงสดจากศิลปินให้ได้ชมกันด้วยนะครับโดยปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่
กิน
แล้วลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
กิน สวัสดีค่ะ อืม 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 เมื่อ
ความสงบหนักแน่นเป็นเครื่องผ่อนปรนระงับความรุนแรง ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจในกันและกันได้ทุกกรณี โดยเฉพาะความสงบหนักแน่นในจิตใจนั้นทำให้เกิดความยั้งคิดพิจารณาตามเหตุตามผล จึงช่วยให้สามารถขบคิดวินิจฉัยเรื่องราวปัญหา และกระทำได้ถูกต้องพอเหมาะพอดี มีประสิทธิผล พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว